เป็นพระ ชี
เหมือนมุนี สีเกต
นายแก้วนายขวัญ นั่นเปลี่ยน นาม
ชื่อในรามนายราม
นำเสด็จ จอระโดน
ผ่านสกุลละมา เข้า
<laughs> เออเอยบัดเอยบัดเอยบัดนั้น มาคุเทศเบิกดูเออเออเอยนางเออเอยรู้ถิ่นฐานเฮ้ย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 เออ เห็นยายตาข้ากระไดข้ากระไดใส่งาน
ละโลนละลานไปหาเออเอ้ยนางเออเอ้ยพูดจากันเฮ้ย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 
กระซิบบอกความลับความลับกำชับกำชาว่าพระรอรอว่าเออเอ้ยนางเออเอ้ยมาสวนควัน
เฮ้ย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 
พระองค์เป็นพรามเป็นพรามนามครันไม่ทรงสองสาวตะวันเออเอ้ยนางเออเอ้ยควันเมืองเฮ้ย
ละตา
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าจะได้เชิญพาไปเข้ามาในสวนกา
สวยละสิไม่เคยเห็นผู้หญิงรูปงาม
เรื่องจะบอก
บอก
รอ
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 รอไหนล่ะ
บาทเจ้า ทรงปลอมพระองค์เป็นพราหมณ์เสด็จมาสวนนี้ เงียบเงียบ
โอ้
รอนี่หลง เสด็จมา แล้วพระองค์ประทับอยู่ที่
ตามมากับยายไปหา
ตามนี้ตามนี้
หลังก็จะดี
แก่จังเลย ตายายนั่งลงตายายนั่งลง
ก็
บาเจ้า นี่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยเป็นคนเฝ้าสวนแห่งนี้บาเจ้า
ไหว้สาบาทเจ้า บาทเจ้า สวนอันน่าสำราญนี้เป็นของพระเพื่อนแก้วพระแพงทองบาทเจ้า
ขอเจิญบาทเจ้า พักผ่อน ให้เป็นที่เป็นไทย ให้ได้ ให้ได้หอมใด ก็เก็บมาชมด้วยนะ บาทเจ้า ผู้ชายหล่อไม่ได้ใจสั่นนะจ๊ะ
เกินไปแล้ว
พ่ออุ้ยแม่อุ้ยไหว้สา
ไหว้สาบาทเจ้า
เราไม่เคยมาหลวงว่าจะมี
การะเกดเหมือนเกตเอ่ย อา บุรี เหมือนบุพา แต่เกี่ยวเปล่า งามแย้มเหมือนแก้มเอ่ยแม่แย้ม ยาว ใบ โบกเหมือนเจ้าเอ่ยจะฝากพร
อ่อนเท้า
นานก แม่ไม้เอ่ย เรียง รางร้องเรื่อง รับฝันเอ่ยเหมื เสียงสมรเออ
อ่อนเท้าเครือคราวงามเอ่ยเหมือนแสงทองเครือที่กองสองเมืองเอ่
โน รีสาริกา เอยไหลว่า วอนฝากอักษรถวายน้อง เอยสองอาทู
อ่อนเท้าเครือคราวงามเอ่ย เหมือนแสงทองเครือที่กองสองเมืองเอ่
ตาบัวยั่วย อย หล่อ รักให้เก็บฝาก ทับดอก ออก
อ่อนเท้าเครือคราวงามเอ่ย เหมือนแสงทองเครือที่กองสองเมืองเอ่
อน
ย
ไฟมันดับ
ยามตัดไฟ
เหมือนจะส่ง ถวาย ชาชา
อ่อนเท้าเครือคราวงามเอ่ ยเหมือนแสงทองคืนที่ทองทรง
ยาก็มีบูมเหรอ บูมเอกบูมสระเอก บูมรวมเขาบูมกันในหอประชุมนี่เหรอศาลานี่เหรอ หลับสวย
เล่นเรื่องอะไร
พระรอง พระรอง เรายกพระรอง ชุดผู้หญิง เขาบูมเจอแล้ว ได้ยินเสียงเขาบูมไหม รู้สึกว่า สวย รู้สึกว่ามันความสุขแล้ว อันนี้
เราเราเราไม่รู้เลยนะว่ามันออกไปอ่ะเพราะว่าก้มเพราะว่าก้มเพราะว่าก้ม
เสียงดังมากเลย
ตอนตอนแรกตอนแรกใครออกไปนะ ตอนแรกใครไม่รู้ออกไปแล้วพี่เขาพูดว่าเอาคนเก่า
อุ้ยสวยมาก
ลอยพัดใหญ่ๆหรอดับแล้ว
อ๋อสวยมากสวยมาก เบาๆตาระวัง
มีสาวๆมาหาเดินไม่ค่อยจะไหว
แรงมาหา ยืนเต้นริมอย่างนี้เนื้อเต้นเชียว อย่างนั้นแหละ แก่แล้วนะตานะ
หันมีพราหมณ์คนหนึ่งกับบ่าวต่างถิ่นสองคนมาขอนอนพัก พอเช้าก็ปิ๊กไปแล้วจ้ะ เอ ผู้ที่มารูปร่างหน้าตาเป็นจะได้
สนใจดิสนใจดิ
เท่า ถึงกูบ้าน
ไป
เป็นผู้บ่าว รูปงามงาม ยังกระหล่นมาจากเทวดาลงมาหล่อเบ้า
ไปแล้ว หมดหน้าที่แล้วตายาย
ตา เข้าไปพักไปผ่อน
ใจจ้ะ
ปล่อยสาวๆเขาอยู่แถวนี้แหละ หรือจะอยู่กับเขาล่ะ
ใจขอบใจที่หนู ของนั่นนี่นะ แคล้วผู้ไทย สมหมายแล้วเอ่ย สาว มองเมินรัก คราวแดนไทยดาวพาง สองพี่เลี้ยง สองเมียง ตะกุม สวม ชุง เริงสา คนเอ่ยโนนนายขวัญเอ่ยนั่นนายแก้วเอ่ยแม่ แล้ว เอ่ยส่งกะเลี้ยวหวนเออหลอกเมือง หัวลบเลียงนา สอนหาอยู่ไวไวเอ่ย สองเออนวลแม่ เอ่ย ชายชอยตามจาก สองพี่เลี้ยง สองเมียง ขยับ รัก ขอให้เห็น เอ่ย หล่อ สาวสองเผลอไหล เผลอ เอ่ยแต่ไม่เธอมองเอ่ยตามไปเห็นลงไกล ลงไกลได้ชม เอ่ยให้สองเลิก ย ชาคอนเนื้อเคยเอ้ยบายเดียงเอ้ยเดียงลองลอนเอ้ยเพื่อจากเมืองบุรีรัมย์ มายานคร มโน น้อง มโน เอยมโน เอยเที่ยวข้างเอยมา กับ พระ โอ ปากเอยพา